ใจท่าน
ใจเรา
หรือใจใคร
ก็ใจของคนไทยคนหนึ่งที่อยากเห็นบ้านเราเมืองเราเจริญรุ่งเรืองมีความสุข
มูลนิธิสวนหลวงรเก้าขอเชิญเที่ยวงานพันไม้งามอารามสวนหลวงรเก้าครั้งที่ห้า หนึ่งถึงสิบสาม ธันวาคมนี้ วันที่ ห้า ธันวาคม พบศิลปินของนิธิทัศน์ปานามา อลิสคริสตัน จุงทางจิต สามสามเมเล่เพชร อย่าลืม ห้า ธันวาคม ณ สวนเชิงผา ตั้งแต่ สี่โมงเย็นเป็นต้นไป สนับสนุนโดยกระทิงแดงโคลาเวลลอย เครื่องยนต์มิตซูบิชิ รัตนโกสินทร์ประกันภัย เตาปูนแมนชั่น ปอนป้าวิดีโอแอนด์ออดิโอ จัสโมเดิร์น แคริน
จากทานน้ำทำทำนบประสบกั้น แบ่งน้ำปันสู่เขตเกษตรกว้าง เมื่อน้ำชุ่มดินฉ่ำตามทานทาง น้ำจึงสร้างชีวิต ผลิตเผ่าพันธุ์ เมื่อฝนแล้งทรงเสกฝนหล่นสู่พื้น โลกร่มรื่นด้วยบารมีที่สร้างสรรค์ ฟ้าจึงสวยน้ำจึงใส ไปพร้อมกัน พระคุณนั้นเกินน้ำฟ้าน้ำฝนเย็น สี่ธันวาคมวันสิ่งแวดล้อมไทย ร่วมใจกันอนุรักษ์ร่วมพิทักษ์สิ่งแวดล้อม ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม
ขอเชิญสาธุชนทุกท่านร่วมปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันที่ สามถึงเจ็ด ธันวาคมนี้ณ พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม
คณะกรรมการดำเนินงานโครงการสร้างพระสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ขอเรียนให้ทราบว่า ท่านที่สั่งจองพระสมเด็จนางพญาจิตรลดาพระสังกัจจายและพระพุทธโลกนาถสิริคุณ ขอให้รับพระได้ณสถานที่ซึ่งท่านสั่งจอง ยกเว้นผู้ที่สั่งจองที่กรมประชาสัมพันธ์ รับได้ที่สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีถนนพิษณุโลกทำเนียบรัฐบาลภายในวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า หากพ้นจากกำหนดนี้แล้ว คณะกรรมการจะถือว่าท่านสละสิทธิ์ เนื่องจากได้เปิดให้รับไปตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แล้ว ประกอบกับคณะกรรมการจะรีบรวบรวมเงินขึ้นทูลเกล้าถวายและปิดโครงการภายในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จึงเรียนมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน
ในวาระครบ สี่สิบห้า ปีของการก่อตั้งคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มูลนิธิคณะแพทยศาสตร์ร่วมกับคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้จัดสร้างเหรียญที่ระลึกเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ แปด ผู้ทรงพระราชทานกำเนิดคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รายได้จากการจำหน่ายจะนำไปใช้พัฒนากิจการและการศึกษาทางการแพทย์ เหรียญพระประเมนมหาอนันทมหิดลจะสร้างขึ้นสองชนิด ชนิดเหรียญทองคำขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหก มิลลิเมตร จัดมอบให้แก่ผู้บริจาคเงินตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไป ชนิดเหรียญบอนชุบทองขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบ มิลลิเมตร มอบให้แก่ผู้บริจาคเงิน หนึ่งร้อย บาท ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาสั่งจองและบริจาคได้ที่มูลนิธิคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาหรือที่กองเครื่องราชอิสริยยศในพระบรมมหาราชวัง หรือที่ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดทุกสาขา
วันเสาร์นี้นะครับโดเรมอนเสนอตอนเครื่องขนถ่ายสสารมาแล้วครับโดเรมอนช่วยหน่อยนะเปิด
与えられる
เจ้าป่ามาคลีเสนอตอนผู้กล้าเอ๋ย
限りあるもの。そして今
จงหลับอย่างเป็นสุขเถิด
ここにもかつての勇者の叫びが。
บีตันหุ่นมหัศจรรย์เสนอตอนเน้นๆกับปริเคนหนีออกจากบ้านไปแล้ว มามี่สาวน้อยพลังจิตเสนอตอนวิกฤตการของเอสเปอร์แย่แล้วค่ะ ชกกากุเจ้าหนูสมุไรเสนอตอนทันโมสะจ่อยไปเลยเจอฝึกพิเศษที่สำนักฮาเงฮาเงเง
เทคโนโลยีเพื่อสิ่งแวดล้อม การคิดค้นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแบบใหม่ที่ไม่ก่อให้เกิดมลภาวะ การวางระบบโซลาร์เซลล์แบบใหม่ที่เกิดประโยชน์สูงสุด เส้นใยสังเคราะห์ชนิดใหม่ในอุตสาหกรรมการทอผ้า ติดตามชมได้ใน First Look ศุกร์ที่ สี่ ธันวาคมนี้ หลังข่าวช่อง เก้า อสมท
คิวครับ